EP นี้ครับเราจะเอารถสวยๆของเราเนี่ยไปกางเต็นท์ครับจ่ายแค่หลักร้อยวิวหลักล้าน
ทริปนี้นะสองคันเจ๊ง
ฮะคันไหน
รถมึงอะรถมึงอะ
นี่มึงนี่มึงอะมึงนี่แหละเจ๊ง
มาเบ็ด
โอ
กูรอด
กันเลยดีกว่าใครพังก่อนกันคนนั้นเลี้ยงข้าว
้ย คุณปีอะไร
โอ้ย trailer หลุด trailer หลุด
แค่เริ่มก็หลุดซะแล้ว แสดงว่าเราล็อกไม่เข้าเมื่อกี้
แม่งขาดสายไฟขาด เจ๊งครับเจ๊ง
ผมคิดว่าผมชนะแน่นอนฮะเพราะว่าไม่ทันไรก็ <laughs> ทิ้งไว้แล้ว
มาสิมึงมันสตาร์ทไม่ติดเต้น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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
เต้น
โอ้โหน้ำมันท่วมเรียบร้อยนี่จะเจ๊งเจ๊งงี้เลยเหรอวะเนี่ย
ฮะ
น้ำมันไม่ดีเปล่าไม่รู้
แต่โทษน้ำมันอีกก็บอกแล้วให้ขับไปเติมที่เยอรมัน
Viewfinder ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยครับแตงไทยตลอนทัวร์โอ้โหวันนี้เรามากับลุงทั้งสองคนสวัสดีครับลุงฮะลุงต้นลุงเต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับลิ
เอ้ยไปไม่ได้
ยังไงวะเนี่ย
นี่ทัวร์แกๆเด็กไปไม่ได้นี่ทัวร์แก่ๆ
ยังไงวะเนี่ย่
EP นี้ครับเราจะเอารถสวยๆของเราเนี่ยไปกางเต็นท์ครับที่เขาบอกว่าเป็นจุดกางเต็นท์ลับจ่ายแค่หลักร้อยวิวหลักล้านโอ้โห
ลำบากหลัก10 ล้านถ้าพี่ไม่เคยมากับมัน
ใน EP นี้เราจะไปกันด้วยแตงไทยจะนำขบวนไปแต่ว่าตอนนี้เรามาปั่นราคารถคันนี้กันดีกว่า
นี่
ไม่รู้
นี่คือ Porsche Cayenne รุ่นอะไรครับพี่
Porsche Cayenne 955 คือรุ่นแรกเลยรุ่นแรกที่ Cayenne ออกมาครับปี 2002 2003 ก็ประมาณ
รุ่นแรก คือ กี่ปีแล้วพี่
18 ปี
พัง
กูว่าเจ๊ง
พังแน่ๆทริปนี้
ทริปนี้นะสองคันเจ๊ง
ฮะคันไหน
รถมึงอะรถมึงอะ
นี่มึงนี่มึงอะมึงนี่แหละเจ๊ง
เอาไม่เอามาเบ็ด
โอ
กูรอด
กันเลยดีกว่าใครพังก่อนกันคนนั้นเลี้ยงข้าว
้ย คุณปีอะไร รถคุณปีอะไร
รถผมปี 1968
เครื่องคุณปีอะไร
เครื่องผมก็20 ปีเหมือนกัน
เอาเว้ยกูเป็นกรรมการกินฟรี
กรรมการกินฟรีเหรอ
อ้าวก็คุณแข่งกันสองคนไง
ได้เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่จุดที่วิวหลักล้านมากๆนะครับเราจะเดินทางจากสวนผึ้งตรงนี้อยู่แคมป์123แต่เราจะไปที่ไร่ย่าแย้มนะที่บริเวณเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็จะไปหาเมนูเด็ดที่นั่น
เดี๋ยว
พี่เต้นจะเป็นคนตามหาให้เรา
เราต้องให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่า
ครับ
มีอะไรอร่อยเปล่า
ใครพัง ใครพังอร่อยไหมล่ะ
เราหา local ดิ
ไม่ตอนนี้อยากรู้ใครพังไง
จะไปรู้เรื่องอะไรหรอก
เอา
ให้คอมเมนต์เข้ามาใครพัง
ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่ารถใครพังก่อนคือแตงไทยเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าทุกทริปพังทุกทริป
ว่าพัง
แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าใครที่อยากจะได้ปอร์เช่ซึ่งอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ก็950,000ถึง 1.5 ล้านใช่
ไม่ถึงล้าน ไม่ถึงล้านเป็น
ไม่ถึงล้านก็มี
เดี๋ยวจบทริปนี้ราคาอาจจะขึ้นก็ได้เดี๋ยวดูปอร์เช่ราคาไม่ถึงล้านเอามาแต่งเป็นรถแคมป์แล้วก็ขับลุยได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวเราไป test กัน
มันรอดูกันว่าตอนจบจะ3 ล้านหรือจะเหลือ 250,000
นั่นดิมารอดูกันดีกว่า
เอาเว้ย
ไป
วันนี้สมาชิกพร้อม รถก็พร้อมทั้งแตงไทยและรถของพี่เต้น โดยระยะทางขับขี่ในวันนี้นะครับ จากแคมป์ 123 ไปที่ไร่ย่าแย้มอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตรครับ ก็หวังว่าทริปนี้จะไม่มีเหตุให้รถพังกันนะครับทุกคน หลังจากสตาร์ทรถขับไปได้ไม่ถึง 200 เมตรนะครับ อยู่ดีๆ ทำไมแตงไทยถึงจอดนิ่งแบบนั้นล่ะครับเนี่ย หรือจะเกิดเหตุพังอีกแล้ว
โอ้ย trailer หลุด trailer หลุด
แค่เริ่มก็หลุดซะแล้ว แสดงว่าเราล็อกไม่เข้าเมื่อกี้
นี่นับว่าพังหรือเปล่า อันนี้
แค่เริ่ม
ไม่ทำ ไมคุณจะทิ้งไว้ที่นี่เราไม่เอาเต็นท์ไปเหรอ
ก็ไปซะแล้วสายไฟกู
ผมคิดว่าผมชนะแน่นอนฮะเพราะว่าไม่ทันไรก็ <laughs> ทิ้งไว้แล้ว สายไฟขาด เฮ้ยอย่างนี้นับป่ะวะ
เล่นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูชนะแล้วนะมันนับป่ะเนี่ย
ฮะ เฮ้ยอย่างนี้ก็นับดิ
เทเลอร์ไม่ลืมไว้
เฮ้ย กรรมการบอกว่าอันนี้คืออะไรครับ นี่เบิกเลิกอย่างนี้เหรอครับ อะไรอ่ะ
แม่ง ล็อกไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ย แม่งขาดสายไฟขาด เจ๊งครับเจ๊งเจ๊ง
ที่ล็อกแหละตอนที่เราล็อกกันแม่ง
กู ดูทริปแตงไทยมาดีๆก็ไม่คิดว่าจะมาประสบปัญหากับตัวเองอีกแล้ว เอาเฮ้ยปอเติมน้ำอ่ะนับปะวะ ปอเติมน้ำเว้ยเฮ้ยนับปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอเติมน้ำเว้ย
ฮะ
เฮ้ยปอเติมน้ำเว้ยเฮ้ย
น้ำปัดน้ำฝนน้ำปัดน้ำฝน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำที่ปัดน้ำฝนมันหมด
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยนับนะเนี่ย
เฮ้ยนับนะนับนะ
เฮ้ย
น้ำที่ปัดน้ำฝนเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรเมื่อวานนี้ฝุ่นมันเยอะเลยใช้เยอะนะฮะ
เฮ้ย
เทรลเลอร์ของแตงไทยครับล็อกไม่แน่นทำให้หลุดจากหัวลากและก็สายไฟในโดนกระชากขาดไปด้วย แต่อุปสรรคเพียงเท่านี้ครับไม่ทำให้ทริปของเราล่มอย่างแน่นอน ชาวแก๊งของเรายังคงออกเดินทางกันต่อครับ เพื่อไปให้ถึงปลายทางที่ไร่ย่าแย้ม จุดแคมป์วิวหลักล้านของเรากันครับ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนะครับ
ไม่พัง
ขอให้
น้ำหมดไอ้น้ำปัดน้ำฝนหมด
ปลอดภัยนะครับหลังจากนี้
มีอีกไหม โอ้ย test อย่างนี้ไม่ได้สิ test อย่างนี้ไม่ได้สิ
พี่ไม่ผมกดให้แน่นกว่าเดิม
อ๋อ
ลองไปวนรอบตรงนี้ก่อนลอง
โอเค ล็อกแน่นอน
ได้ยัง ได้แล้ว
พร้อม
ไป
หวังว่าจะเป็นอุปสรรคเดียวของเราในทริปนี้
ใครไปเจอกลางถนนก็อย่าไปจี้ติดฮะ หลุดได้
ตอนนี้ที่ไม่มีคือไฟเบรกเพราะว่าสายไฟมันขาดไปเดี๋ยวอาจจะวันที่ว่างเดี๋ยวอาจจะเอาไปซ่อม
ไม่เป็นไรหรอกเพราะพี่เติ้ลขับตามนี้
ได้
พี่ไม่ถือ
เต้นขับตามใช่ไหม
พี่เติ้ลคันที่สองไป
ไม่จะให้ต้นขับตามเพราะเดี๋ยวมันหล่นมามันไม่เบรกทันนะ
ไม่ดิ ไม่ พี่ตาม
เบรกบอสดีกว่า
ใช่
เหรอ
เออ
เอาอะไรมามัดเพิ่มอีกหน่อย
มี cable tie รัดไปแล้ว
อ๋อโอเค
เวลาหลุดจะติด cable tie ไว้ไม่ต้องกลัว
ยังไม่ทันออกจากแคมป์เลยอ่ะก็ทำอะไรหลุดออกมาแล้วไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า แล้วก็แบบขี้โออ่ะแบบ ไป ไม่รอด ผมว่านะ
รอดไหมครับพี่ อะไรนะ
แตงไทยจะรอดไหมครับ
โอ้ไม่รอดอ่ะไม่เคยเห็นรอดเลยสักทริป ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเห็นว่าแตงไทยรอดได้เลยเห็นพังทุกทริปเลย อย่างเงี้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไม่อะไรก็พังอีกเมื่อเช้าไฟหน้าขาดไปแล้วเลิกไม่ดีตั้งแต่ออกไปนี่เทรลเลอร์หลุดอีก
ไปครับ ลุย ตอนนี้เราจะไปเมืองกาญจากสวนผึ้งนะครับ เราจะใช้เส้นทางเลาะชายแดนครับ ไปทางช่องตะโกนะครับ จะเป็นเส้นทางเขาเลย สวย แล้วก็ล่นระยะเวลาไปประมาณหนึ่งฮะ แต่ว่าได้ขับรถในวิวสวยๆด้วย ก็ ประมาณสัก 80 โลก็จะถึงตัวเมืองกาญครับ อ้อมเป็นเขาๆหน่อย ก็ถ้าเผื่อใครไม่เคยขับขี่เส้นทางนี้ก็ลองขับขี่ดูครับ สวย นี้เราจอดรอขึ้นโดรนครับ อยู่ใน บริเวณป่าอ้อยเลย สองข้างทางเป็นภูเขาไม่มีรถเลยนะครับ ตรงช่วงที่จะไปจากสวนผึ้งไปที่กาญจนบุรีเนี่ย รถน้อยมากครับ มาทางช่องตะโกปิดทองทะลุไปที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นที่รถน้อยแล้วก็สวยถ้าเผื่อใครที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถ นะแบบช่วงเวลาแบบแค่วันเดียวจากกรุงเทพเนี่ยวนไปวนมาเป็นลูปเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยใช้ได้เลย ตอนนี้เรา มาถึงเมืองกาญแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางจากสวนผึ้งก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะครับ มาทางป่า ก็ถ้าวิ่งเส้นธรรมดาก็อาจจะสักชั่วโมง ครึ่งอันนี้เรามาเกือบ2 ชั่วโมงเหมือนกัน ก็จากนี้ไปเราจะตรงเข้าไปที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับเพราะว่าจุดกางเต็นท์ของเราที่ไร่ย่าแย้มเนี่ย นะครับอยู่ริมเขื่อนศรีนครินทร์บนหน้าผา เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่แบบวิวหลักร้อยล้านน่ะ แต่ว่าราคาเนี่ยหลักร้อยบาทโอ้โห ไปลุยกัน เหลืออีก4 กิโลครับ4 กิโลถึงแล้ว ก็ขึ้นเขามาเรื่อยๆนะ ทางไทยก็โอเคอยู่นะ ใช้เกียร์2เกียร์3มาเรื่อยๆครับค่อยๆมาก็ ลากเทรลเลอร์มาด้วยก็พอไหวอยู่ สงสัยแบบนี้ต้องพาขึ้นเหนือซะหน่อยแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาในซอยที่จะไปไร่ย่าแย้มนะครับมันก็เป็นทางลูกรังอยู่บนหน้าผาอู้สวย เห็นเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนหมดเลย วิวตรงนี้คือมันบอกว่ามันสวยเพราะว่ามันจะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะอ่างเก็บน้ำที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในที่สุดผมก็พาพี่มาถึงจุดชมวิวที่แคมป์ที่ราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านเป็นไงพี่
สวยจริงๆฮะ
สวยไหมพี่ตรงนี้เป็นจุด
แบบ
ยากไปแล้ว
กางเต็นท์ที่โด่งดังมากไร่ย่าแย้มใครมาที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็ต้องขึ้นมากางเต็นท์วันนี้วันศุกร์
สวยมาก
สมาชิกเพียบเราเลยได้มุมที่แบบมาช้าไง
เฮ้ยแต่มุมนี้พี่ว่าก็สวยแล้วนะเนี่ยดูดิมัน
เหรอ
panoramic นุ้ย
โอเคได้
มีต้นไม้เนี่ย
ผมเชื่อพี่พี่เป็นผู้กำกับ
มีต้นไม้แบบกราฟิก
ช้าเพราะรถพี่เต้นนี่แหละ ช้าเพราะรถพี่เต้นเนี่ยเออ
ใช่ไหม
ทำไม
ครับช้า
แตงไทยก็ขึ้นปูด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 
โอ้ผมนี่แม่งแทบจะไม่เดินคันเร่งเลย
บอกให้แซงไม่แซงบอกให้แซงไม่แซงอะไร
บอกเป็นร้อยรอบเลยรถเป็นอะไรเนี่ย
กูเทล
รถมันไม่ค่อยวิ่งเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่กลัว trailer แม่งหล่นลงอีก ไอ้เหี้ยขึ้นเขาด้วยแล้วมันหล่นลงมามันจะหลบทันเหรอ
มันแค่เด้งเฉยๆมันแค่เด้งไปเด้งมา
โอ้โหเห็น
คือ
เฉย
มันแบบ
พอใส่ล็อกแล้วมันแค่โยกซ้ายโยกขวาใส่ตูดดุกดิกดุกดิก
โอ้โห
ใช่เปล่า
แต่รถคุณดีนะวันนี้ผมขอชื่นชมหน่อยคือรุ่นนี้คือคาเยนรุ่นแรก20 ปีมาแล้ว
ใช่
แล้วคือพี่ทำเพิ่มอะไรบ้างเปลี่ยนยางเหรอเปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเป็นล้อเทอร์โบขอบ20
อ๋อมันก็เลยดูใหญ่ขึ้นมา
แล้วก็ใส่ spacer ออกมาหน่อยเป็นยางขอบ20แล้วก็เอากันชนล่างออก
แล้วยังไงพี่นอนในนั้นเหรอพี่
นอนในรถฮะ
ฮะ
เพราะว่าเบาะไคเยรุ่นนี้มันพับแบนราบเลย
อยากเห็นว่ะ
แล้วเดี๋ยวลอง set up ให้ดูก็ได้เพราะว่ามันมีมุ้งตรงกระจกแล้วก็เปิดหน้าต่างได้
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเลือกมุมสวยๆให้รถจอดไม่เอียงแล้วเดี๋ยว
อ่า
set up แคมป์เราดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวการนอนในรถปอร์เช่แม่งเป็นคนติดหรูอ่ะพี่ดูดิจริงนอนแม่งต้อง
ใช่ ครับ ใช่ฮะต้อง
คือ
นอนในปอร์เช่
จะทำอะไรก็ต้องมียี่ห้อ
ฮะ
มีทุกอย่างแต่ที่เยอะที่สุดนี่นี่
เหมือนมึงนี่รู้จริงเลยนะมึงนี่รู้
ขยันใช้ สนิทกันมามาก
บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำสุดกว้างใหญ่ของเขื่อนศรีนครินทร์กับภูเขาโหนกๆและท้องฟ้าสวยๆแบบนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของการมาแคมป์ที่ไร่ย่าแย้มโดยมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่คนละ150 บาทเท่านั้นเพื่อให้ได้เสพวิวหลักล้านเหมือนกับชาวแก๊งของเราที่ตั้งใจมาเพื่อวิวนี้เลยนะครับ
มาสิมึงมันสตาร์ทไม่ติดเต้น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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
เต้น เดี๋ยว
น้ำมันมันไม่ดี
ระหว่าง
กรรมการมาแล้วกรรมกา
กรรมการมาแล้ว
รลง
ระหว่าง
อันเนี้ยพังแล้วพังแน่นอน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวยังครับยังครับ
โอ้โหน้ำมันท่วม
ให้ กลิ่นน้ำมันมันออกแล้วใจเย็น
โอ้โหกลิ่นน้ำมันแม่งท่วมแล้วเนี่ยอ้าวเรียบร้อย
น้ำมันเต็มเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าว่าแต่โอ้โหอย่าว่าแต่คะแนนเดียวเลย
เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
เท่ากันแล้วตอนนี้1เท่าให้เวลา 10 นาที
ครึ่งชั่วโมง 10 นาทีเองเหรอ
ใช่10นาที
ตรงนี้นะให้ไปเลย3 วัน นี่แต่เปิดมาไม่มี
ข้างหม้อนี้
เดี๋ยวรออีกนิดนึงก็ติด
เอามาหมุน มันมีอันนี้มันหมุนล็อกกิ๊บให้หน่อยพี่
ไม่รู้เลย
มันคงจะเคยเปิด
นี่ ไม่ขาด
ลองดูที่อ่ะลองดูนะครับ
ลองดิ
ย้
ดูนะครับ
ลองดินี่มันยังไม่ครบ10
อน
นาทีเลย
มึงอย่าสตาร์ทติดนะไอ้ลิ
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้โหนี่มันจะซัดของมันไปเรื่อยอย่างนี้เลยเหรอ
เรียบร้
เออมันเป็นไรวะ
อยนี่อะไรวะเนี่ย
หนักตรงไหนวะเนี่ย
นี่จะเจ๊งเจ๊งงี้เลยเหรอวะเนี่ย
นะอันนี้ไม่ได้สร้างนี้ไม่ได้เมคนะเนี่ย
เต็มถังเลย
โอ้โห
เพิ่งเติมมาเมื่อกี้น้ำมัน
ชิบหายแล้ว
เอา
ไม่ดีเปล่าไม่รู้
แต่โทษน้ำมันอีกก็บอกแล้วให้ขับไปเติมที่เยอรมัน
อ้าวลุงเสร็จยังเนี่ย
โอ้พอได้แล้วครับ
บ้านคุณเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
บ้านปอร์เช่เนี่ยไหนดูดิติดหรูเนี่ยต้องนอนในปอร์เช่
ก็
สตาร์ทติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันให้มันพักผ่อนก่อนวันนี้มันเหนื่อย
ให้มันนอนเต็มที่อายุเยอะแล้วแล้วนอนยังไง
นอนก็เนี่ยพับเบาะแบนเนี่ยแล้วก็ปูที่นอนแล้วก็นอนเลย
หมายถึงว่าพี่นอนท้ายรถอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เนี่ยมีมุ้งลวดปิดแล้วก็เดี๋ยวหน้าต่างก็มีมุ้งลวด
อ๋อแล้วก็มีมุ้งลวดลงมาอ้าว
ครอบเอาไว้แล้วก็เปิดหน้าต่างได้
มุ้งลวดครอบยังไงพี่
มุ้งลวดก็อย่างเงี้ยครับหาซื้อได้ใน Lazada ครับ
ก็คือนอนในปอร์เช่ที่รักได้
ใช่ ซื้อปอร์เช่ดีกว่าซื้อบ้านเพราะว่าเราขับได้ด้วย แล้วก็นอนได้ด้วย
จริงๆมันก็มีรถญี่ปุ่นที่ถูกกว่าปอร์เช่เยอะแล้วก็ reliable มากกว่าอย่างเช่นรถพี่ต้นหรืออะไรอย่างนี้นะ
ก็ใช่ แต่มันแบบ
มันไม่ได้มีสไตล์ฮะ
เฮ้ยคุณเข้าใจผมดีอ่ะเขาไม่เข้าใจไงเขาเป็นคนแบบ
เข้าใจ นี่มันนั่งอย่างนี้นี่ดูคุณมาดูภาพนี่ไหม
คุณดูภาพดิ
แตงไทยกับน้องที่มีชื่อไหมชื่อมีชื่อไหม
ชื่อลักกี้
ลักกี้ผมแม่งกูว่าแม่งไม่ลักกี้แล้ว
วันนี้มัน <laughs>
พี่ต้น
ชื่อลักกี้ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่มันชื่อลักกี้
มันชื่อภาระ
ฮะ
ไอ้นี่ชื่อภาระ
มันไม่ได้เป็นเดี๋ยวนะ
พา
มึงทั้งคู่อ่ะชื่อภาระหนึ่งกับภาระสอง
ไม่คุณภูริ
โอ้โห
มึงทั้งคู่อ่ะ
เราภาระอะไรนี่ผมมาจอดที่นอนแล้วรถดับแล้ว
ภาระอะไรนี่
ก
ตั้งที่นอนแล้ว
ูได้ยินนะบางครั้งไม่ต้องสไตล์หรอกเอาให้มันจบไม่ต้องมีสไตล์
มันถ่ายรูปไม่สวยอ่ะมันถ่ายรูปไม่สวยมันไม่ใช่มันไม่ได้ feel แต่สรุปแล้ววันนี้
มันไม่ใช่ว่ะมันไม่มี feel ไม่มี feel
ทุกคันเนี่ย
พี่เต้นเลี้ยงข้าว
ถูกต้อง
มันก็ต้องเสมอดิมันไม่ใช่แบบอุ๊ยโอ้โหแม่งไปไหนไม่ได้
สั้นๆเลยเลี้ยงข้าวน้องได้ไหม
ได้
ขับรถให้น้องนั่งได้ไหมเดี๋ยว
แค่นั้น
ได้
นี้ให้ test แตงไทยด้วย
ขอ test หน่อยดิ
โอ้โห
มาเร็วมาขับรถทำผิดเนี่ย
ฉายใส่หัวเลย
นี่ พี่เต้นดูนี่รถผมมีนี่
โอ้ยมีไฟในรถด้วยเหรอฮะ
ไปรถต่อสายเอานี่ต่อสายเอา
ต่อสาย
ต่อสายเอานี่
อะไรอ้ว
คัด
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะคัดอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งเหยียบนะเดี๋ยวไหลด้วยเฮ้ย
อย่าเพิ่งเหยียบดิเฮ้ยเดี๋ยวมันลงหลังเฮ้ยพี่เต้น
เหยียบเบรกก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเบรกไหม
มือเจอยังครับ
เบรกมือเจอยัง
เดี๋ยวเหยียบเบรกก่อน
เอายังไงเอายังไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเหยียบคลัตช์ดิ
ยังไง
แล้วมึงจะสตาร์ทรถยังไงเล่า
เดี๋ยว
สตาร์ทตรงไหนนี่เหรอเอายัง
อ่ะ เอาเดี๋ยวสตาร์ทเลยเหยียบคลัตช์ยัง
นี่เหยียบคลัตช์อยู่เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก
เหยียบเบรกเอาไปเลยเปิดไฟก่อนปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บ สว่างเว้ย
เกียร์หนึ่งเข้าไงเนี่ย
เกียร์หนึ่งก็ดันขึ้น
เนี่ยเหรอ
ไป
นะ
เอาเบรกมือลงก่อนไหม เบรกไป
เฮ้ยเฮียเอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยน่ากลัวจริงๆเอ้ย
ยังไม่ได้ทำเฮียเลย ไหนว่าทาง เกียร์
จับเกียร์ว่าวอีก
ไหนนี่เกียร์ไม่ใช่
อย่ามาจับเกียร์ผมเนี่ยผม
เล่นอะไรกันเนี่ย
เกียร์มือเกียร์มัวเกียร์มัว
เกียร์มัวนะ
อาจจะช้าหน่อย
ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวนะครับพี่
เพื่อขอบคุณคร
เฮ้ยั
บ
ลืมเอาเป๋าตังค์มา
โอนได้เดี๋ยวนี้
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไถอยู่
อ๋อเหรอ
เลี้ยงไข่ด้วยโอ้โห
โอ้โหมันจะอะไรจะเหนียวขนาดนี้
นี่แม่งป่า
พี่เต้นนี่มาเมืองกาญตั้งแต่เด็กเลยพี่ที่นี่เขากินอาหารป่ากัน
ครับ ใช่ อาหารป่าหน่อย
เนี่ยผัก่
นี
อันนี้
เมนูแรก
อันนี้ผัก
หน้า
ฮะ
อาหารป่า
นี่อะไรนี่อะไรพี่
กบภูเขา
ใช่ไหม
ใช่กบภูเขาทอดเกลือ
เหรอ เอาเรามาชิมกบภูเขาทอดเกลือคือเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยเขื่อนศรีเนี่ยกบภูเขาปลาคัง
ใช่เพราะว่าปลาคังนี่เป็นปลาที่จับในเขื่อน
มันคือคล้ายๆกับ
โลโก้โลโก้
ปลาดุกไหมปลาคัง
คล้ายๆปลาดุกคล้ายๆปลาดุกแต่ว่าใช่มันร้องคังคังคัง
ตัวใหญ่เนี่ย
อืม
คังคังขิง
ก็เลยเรียกปลาคัง
อย่าเล่น
อ๋อ
อย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไม่
ผ่านไปผ่านไป
ไม่เอาไม่
โอ้ยตัวแก่ๆจริงๆเลย บรรยากาศตอนเช้าของไร่ย่าแย้มเนี่ยมันแบบราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆตามรีวิวนะครับคือตื่นมาเนี่ยวิวมันอลังการงานสร้างมากอ่ะแล้วก็กลางคืนนี่หนาวหนาวแบบหนาวเลยนะอาจจะไม่ได้แบบ เย็นเยือกนะครับแต่ว่ามันมีลมแล้วมันก็เย็นสบายๆประมาณสัก 15-16 องศานะครับตื่นมาเนี่ยเห็นวิวที่มันเป็นแบบอ่างเก็บน้ำกับภูเขา เป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ากับการตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเห็นวิวแบบนี้การที่เรามานอนกับรถของเรานะครับกับสิ่งที่เรารักนะแล้วก็นอนบนเต็นท์หลังคาอย่างที่ผมนอนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วมันเห็นวิวแบบนี้ทันทีตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับตื่นมาดริฟกาแฟมาทำอาหารกินเนี่ยอันนี้มันคือความสุขของสายแคมป์ครับหลายๆคนไม่เข้าใจหรอกว่าแบบเฮ้ยมึงจะลำบากทำไมวะ ห้องน้ำแม่งก็โคตรห่วยนะครับคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันเนาะคือเราใช้ชีวิตสะดวกสบายอยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเมื่อเรามาอยู่อย่างเงี้ยยอมแลกกับความลำบากนิดนึงเพื่อให้เราได้ตื่นมาแล้วเราได้สัมผัสวิวแบบนี้ตอนกลางคืนนั่งดูดาวเห็นดาวเป็นล้านๆดวง เห็นดาวตกมันก็เป็นเขาเรียกว่าโมเมนต์ที่เราได้เสพธรรมชาติได้เต็มที่เดี๋ยววันนี้ขอเสพความสุขคนเดียวไปก่อนเพราะว่า ลุงเขาอาจจะนั่งบ่นอะไรของเขาอยู่แถวไหนก็ ช่างเขานะครับมาแคมป์บางทีก็ต้องมี moment ที่เป็น moment ของตัวเองคนเดียวบ้าง ชิล
เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้กินหวานเนี่ยมันมักจะหงุดหงิด
ไม่ใช่
ขี้บ่น มีผมก็เป็น
นี่มึงหลอกด่ากูเหรอ
พี่ก็เป็นฮะ
นี่มึงหลอกด่ากูเนี่ย
เอาหวานไหมล่ะ
กูกินเพราะอร่อยกูชอบ
อ่ะ จัดไป ดกเลย
โหเนี่ยของชอบเลย
ดกเฮียวเลย
แม่งไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่มึงตั้งใจแบบเดินไปเพื่อจะไปเอาน้ำตาลมาเล่นมุกกับมึงเลยนะ
มุกมึงโคตรแย่เลย แย่วุ่นจริง
มิตรผลเนี่ยต้องเข้าแล้วรายการอ่ะ
เขาจะเข้าถ้ามึงกินเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนเครื่องดื่มชูกำลัง
มีประโยชน์
มึงจับอย่างนี้แล้ว
มีเดี๋ยวต้อง tie-in สปอนเซอร์มิตรผล
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยลิ
โอ้โหชีวิตเรานะครับพี่เราขาดความหวานไม่ได้ครับ
จริงเหรอวะ
ครับ
อันไหนมึงลองชิมดูดิปึ๋งอย่าอย่างนี้เปิดฝาดิ
กินอย่างงี้ก็ เปิดฝาเลยเหรอ
เอาไหนมึงต้องจับแบบเหมือนเครื่องดื่มให้เห็นยี่ห้อให้เห็นยี่ห้อให้เห็นจับแบบเหมือนให้เห็นยี่ห้อ
ฮะ เห็นยี่ห้ออย่างงี้
นี่มันดาราจริงว่าแล้วเอาเลยจริงเลยจริงเลย
เอาตอนกินอย่าหลับตาดิ
เดิน
ฮะ
ผู้กำกับเอา
หลับตา
หลับตาไม่ได้
ไม่ได้ยิ้มไว้ด้วยแล้วกินแล้วยิ้มด้วย
ไม่มึงต้องทิ้งช่วงนะ
โอเค อ่ะดู
ดู
ให้เห็นมันไหลลง
เดี๋ยวกูคอยกำกับมึงให้
วิธีการอ่ะดู นะดูนะดูนะกินดี
ใส่หน้าตัวเอง
ไม่ได้เล็งมุมเลยกูแม่งอะไรของมึงเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยเละ
คืออะไรรู้ป่ะ
ผมเกรงใจกลัวติดหัวพี่
จะทำอยากจะทำรู้เวลาทำแต่ไม่กล้าทำเพราะเป็นพี่
ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้หรอกมันเล็งมุมผิด
แม่งสาดไม่แรงอะ
มันจะเล่นกูนี่แหละ เอาติด
แต่ว่ามดขึ้นแน่เสื้อตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ ติดหัวด้วยติดผมเต็มหมดเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเช้า
ดูเดี๋ยวเพิ่งโชว์กล้องก่อนดูความโง่เลย
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวมันเหนียว
หูเหอแม่งเต็มไปหมด
หูมึงไปล้างหน้าเลยไม่อยู่ในหู
หวานเนี่ยเดี๋ยวไปเจอเมียให้เมียเลีย
โถ
โอ้โหเจอ
โอ้โห
โถ
ก็ตาม
คันแล้วเนี่ย
โถโถ
มาเนี่ย
คันแล้วเนี่ย
โถโถ
คันแล้วเนี่ยเกรงใจพี่เต้นไม่งั้นก็สาดไปแล้วมาโถเอ้ย
-2 เนี่ย วันนี้กูชนะแน่นอนแล้ววันนี้
ฮะ เป็นไงฮะวิว
โห
หลักล้านราคา150 บาทต่อคนพี่เต้น
วิวสวยมากเพราะว่าตอนแรกมันเหมือนทะเลเลยนะ เจ๋งอ่ะ
EP นี้ก็ขอบคุณพี่เต้นนะครับที่เอาน้องลักกี้มา
อ๋อยินดีครับ
มาเสียให้มันเป็นภาระ
เอางี้ก่อนจากกันนะครับผมเป็นภารกิจของเรานะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับเราจะเดินเอากุญแจรถไปสตาร์ทรถพี่เต้น
แล้วติดไหม
แล้วติดหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันครับกุญแจอยู่ไหน
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ใจอยู่ในรถ
เอาเลย
ติดได้
ไป
เอาเว้ย
ไป
ก็ลุ้นเหมือนกันก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย เอาละครับเอาละครับ ไหว้เลยไหว้ก่อน
ไปจับหัวใจกันดิ
ตึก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 
โอ้ตื่นเต้นชิบหาย
เอาเว้ย
หัวใจเต้นชิบหายเลย
เอาอีกเหรอ
เอา 1 2 3
สุดยอ ด